เอาไปเด้อเฒ่า อย่ากลับมาอีกเด้อ มันว่าให้ลอยสิ่งบ่ดีก็ไปโลด
ไปเลย
สิ่งบ่ดี ไป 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 ไปเลย เออ ไป
จะแม่นความเขาว่าอีหลีกูนี่ เกิดมาเป็นมื้อหนึ่งบ่เฮ็ดหยัง เบิ่งแต่โทรศัพท์ <laughs> ก็ซ่างเว้ย มักเนาะ
โอ้ย โอ้ย
อิหยังอะพี่นาง
กะละมังใหญ่
จะเอามาหยัง
สิเอามาลอยกระทง
สิเอาใหญ่แท้ สิเอาหยังใส่
เอ้า ก็เขาบอกว่าลอยกระทง ให้ลอยสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต
มันหลายปานนั้นบ่ สิ่งบ่ดีเจ้า
มันบ่หลายดอก แต่ว่ามันหังใหญ่
ใหญ่
เออ
อิหยัง เจ้าสิลอยมอไซค์บ่
เอื้อยน่ะสิลอยอ้ายโตนั่นล่ะ ถิ่มออกจากชีวิตเอื้อย
อุ้ย แม่นความเจ้าซั่น
มันกินแต่เหล้า มื้อใดมันก็กินแต่เหล้า แซ่บๆ แซ่บๆ มันบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เขาว่าลอยกระทง ต้องลอยสิ่งที่บ่ดีออกจากชีวิต เอื้อยก็สิใช้โอกาสนี้ล่ะ สิลอยมันออกจากชีวิตเอื้อย
แม่นความเจ้า แม่นความเจ้า ข้อยก็คิดคือกัน อยากไปไสก็บ่ได้ไปข้อยนั่น เห็นด้วย เอานำ
เอา มา ตามนี้เด้อนางเด้อ
ได้เลย
เอาจัดมันให้หนักเลยมื้อนี้ มาแล้ว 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 อุ๊ย เซมาเลย
โอเค เอ้ย โอ้แท้ๆ มื้อนี้
มาแต่ไสล่ะเฒ่า
ฮะ
มาแต่ไส
โอ้ย มาแต่เลาะข่อยคือเก่าแหละ
นั่ง นั่ง
นั่ง นั่ง ไอ้นั่ง
นั่งก่อน
ฮะ
นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
นั่งเจ้ามีแฮง นั่งเจ้ามีแฮง
โอ้ย เมื่อยแฮงเฒ่า
มาแต่เลาะบ้าน
แม่น แนวแก้ก็เบิดเลย
มีความสุขขนาดเลยบ่
โอ้ย มีความสุขแล้วเนาะ คนบ่มีเวียกเนาะ เมาอย่างเดียว
เบิดแล้วบ่ แนวแก้เบิดแล้วบ่เฒ่า
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
โอ้ย นางอ้อย ไปซื้อแนวแก้มาให้อ้ายใหม่แน่
ไป เดี๋ยวข่อยไปซื้อให้ใหม่เด้อ
เออ เดี๋ยวข่อย
บ่ต้องเอาหลายเด้อ จักกักหนึ่งก็พอ โอ้ย มันหนักแล้ว
เอาขวดใหญ่มาเลยนางอ้อย ขวดใหญ่มาเลยนะนางอ้อยเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิพาเจ้าไปเปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศเสียอีก
ไปนั่งจิบเหล้าอยู่ริมคลอง ลมเย็นๆ ประสานได้เฒ่า มื้อนี้ข่อยใจดีเด้อเฒ่า มื้อนี้ข่อยใจดี
ใจดี
เออ ข่อยสิเอาใจเจ้าแน่ เพราะว่าแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเฒ่า โอ้ย คันบ่ได้เจ้ามันบ่แล้วนะเฒ่า พาเจ้าไปนั่งจิบเหล้าริมคลอง นี่ให้อีนางอ้อยไปเอามาให้ขวดใหญ่หนึ่งเลยเฒ่า กินนอนพักผ่อนไปเลยเฒ่า
ไปที่ละ ไปที่ละ ไป
เดี๋ยวนะ ถ่ายอีนางอ้อยก่อน
ถ่ายนางอ้อยอยู่บ่
เออ
เออ เออ เออ
ไปเอาของขึ้นรถก่อน ซอยข่อยก่อนนะ ถ่ายอีนางอ้อย เอาของขึ้นรถถ่ามัน
เออ ไป ไป
ไป ไปเฒ่า ไป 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 ไป
เอ้ย
เอาลง ลง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เฒ่า ฮอดแล้ว เอานั่งก่อน นั่งก่อน เฒ่า นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
เจ้า
นั่งพี่ นั่งพี่
กะละมังมาอีหยังกะเฒ่า
โอ้ย กะละมังน่ะ ข่อยสิมาเก็บผักโหบเห็บ
โอ้
เออ นั่งเฒ่า นั่ง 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 อีนางอ้อยมันอยากกินอันป่นปลา ข่อยสิเอากะละมังมาลอยเก็บผักให้มัน
แต่เหล้าข่อย
เอามา นางอ้อย เอาเหล้ามา เอาเหล้า นางอ้อยลงมา
มาแล้ว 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 มาแล้ว
เอ้ย
เอา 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 กินเฒ่า กิน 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 กินหนักๆ เลยเฒ่า กิน กิน กินเฒ่า เอ้ย ดีบ่เฒ่า บรรยากาศดีบ่ บรรยากาศดีบ่
บรรยากาศดีแฮง
เอ้ย ลมเย็นช่วยๆ นะเฒ่าเนาะ
โอ้ย ข่อยอยากนอนแล้วเด้
เอ้ย กิน กินเฒ่า กินให้มันเบิดก่อนเฒ่า กินให้มันเบิดก่อน กินให้มันเบิดก่อน
เบิดก็น็อกแล้วเนาะ
เอ้ย บ่น็อกก็บ่เป็นหยัง ข่อยกับอีนางอ้อยเฝ้าเจ้าอยู่นี่แหละเฒ่า ข่อยกับอีนางอ้อยเฝ้าอยู่นี่ละ
เอ้ย บ่ต้องห่วงอ้าย สองคน
เออ
สองคน บ่ต้องห่วง
เอาเมือนำเลยเด้อ เอาเมือนำเลยเด้อ
เออ ข่อยกับนางอ้อยสิเอาเจ้าเมือเอง กินหลายๆ เฒ่า กินหลายๆ
กินเลยอ้าย พักผ่อน พักผ่อน
ไปนั่ง นั่ง นั่ง เอากะละมังลูก นั่ง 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 เอานั่ง นั่ง นั่ง เอาลง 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 เอา ปรุงนี้ละ นั่ง ปรุงนี้ละ ปรุงนี้ละ นี่ละ
แนวบ่ดี
แนวบ่ดี เอาลอยมันถิ่มหนีไป เอาไปเด้อเฒ่า อย่ากลับมาอีกเด้อ มันว่าให้ลอยสิ่งบ่ดีก็ไปโลด
ไปเลย
สิ่งบ่ดี ไป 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 ไปเลย เออ ไปเลยเฒ่า อย่าหลบมาเด้อเจ้าเด้อ บาดนี้เด้อ
ให้เจ้าลอยอ่องลอง เฮียงกันลองสองกับเขา
เอา ก็เพิ่นว่าลอยกระทงให้ลอยสิ่งบ่ดีออกจากชีวิต เจ้าก็ไป
ไปเลย
อ้าย ไปเลย ไปไกลๆ เลย
อีเนาะ สำเร็จ เยี่ยม ไปเฮา ไป ไปนะ ไปเฮา เมือ
ให้เจ้าลอยอ่องลอง